สวัสดีครับผมอยู่กับช่อง BaoThongBai channel ครับผม สำหรับคลิปนี้มาดูแม่น้ำโขงกันครับ และดูสะพานข้ามแม่น้ำโขงไทยลาวกันครับผมมาดูประวัติแม่น้ำโขงกันมาฟังประวัติแม่น้ำโขงและสะพานข้ามแม่น้ำโขงไทยลาวกันครับ ก่อนจะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับ ไปดูคลิปกันเลยครับ แล้วมาฟังประวัติแม่น้ำโขงกันก่อนครับ ค่อยไปดูคลิปกันครับ
ตาม WWF ประเทศไทย แม่น้ำโขงมีต้นกำเนิดมาจากการละลายของน้ำแข็งและหิมะบริเวณที่ราบสูงทิเบตในบริเวณตอนเหนือของประเทศทิเบตและบริเวณมณฑลชิงไห่ของประเทศจีน ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของแม่น้ำที่สำคัญอีกสองสายคือแม่น้ำแยงซีและแม่น้ำสาละวิน แม่น้ำโขงช่วงที่ไหลผ่านประเทศจีนชาวจีนเรียกว่า แม่น้ำหลานชางเจียง ไหลผ่านภูเขาและที่ราบสูงในประเทศจีน ผ่าน ตามวิกิพีเดียสารานุกรมเสรี สะพานแห่งนี้ได้ทำพิธีเปิดเมื่อวันที่ 8 เมษายน พ.ศ. 2537 โดยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระมหากษัตริย์แห่งประเทศไทย และนายหนูฮักภูมิสวรรค์ประธานประเทศลาว
การก่อนกี้หนหลังข้างเก้ายกมาเว้าเอาตอนผู้เกิดรุ่น บุญกุศลสร้างโบราณทานบ่ไล่ละสละของกินท่านสืบสานน่านมือ ผู้คนถือศีลสร้างทางทางเที่ยวทอง เทียนแต่งปองห้องล่องสำรองไว้เมื่อตาย แม่นสิทุกข์ยากให้ไทยไก่เพิ่นบ่ลำผู้ใหญ่ซอยสู้ซอยซ้ำนำคำลูกหลาน การเก้านั่นคันเห็นเป็นสุขคักบ่หูจักมักคุณคุณท่านก็เลี้ยงดูคนพลัดบ้านซ่านสมลมป่วยหอดข้าวซ้วยป่วยไข่ไผหูกะซอยกัน คนอีสานนั้นอาลีทวนทีจวบมือนี้ดีให้คักหลาย มีรอยยิ้มอารมณ์ดีน้องพีบ่มีขาบ่มีตีมีแต่สู้ซอยสั่งเมืองบ้านสืบสานสุขสมแล้วเมืองใดบ่มีทออีสานน้อบ้านข่อยเขาย่องกาวขาน สาวสวยลำงามใจกายาของยามละมองอยากได้ไปให้อีแม่แย่งเมืองเด้ ของเด็กน้อยนายนางสอนง่ายพากันลังลายไล่เรียนรู้วิทยา เติบในกล้าการก่อความดีผองไพ่พานพวกเว้นไก่นา สงซอยสั่งสอนโยมให้หูป้องเหตุข้องเก่าหยุดยั้งย่งเหยื่อต่อใย ผองไทยเท้าเทิดทูนพุทธศาสตร์ ราษฎรซอยสั่งเมืองบานสืบสารท่านเอ้ย ไทยทุกท่านเที่ยวทองเมืองอีสานใจสลานลื่นล่มลุงเรื่องเมืองบาน สามสายน้ำเนื่องน้องน้ำท้าโขงชีมูลผ่านเลี่ยงลงเลี้ยวลวดไหล ไหลเลื่องเลื่อยลวดลงล่องลมโขงคุณขาวขวงข่อยหัวขามขาดแค้น แดนดงดาวดูดีโดดเด่น ไทยเล่าเป็นพี่น้องนั่นน่านเนินนับเนื่องมาพี่น้องเอ่ย
ตรงนี้กองช่างหนองคาย ตรงนี้ก็เวียงจันทน์ สปป.ลาว เวียงจันทน์มันจะเลยไปทางฝั่งท่าบ่อหนองคายแต่ตรงนี้มันเป็นสนามกีฬา หลัก16 เขาเรียกหลัก16หนองคาย พัทยาหลัก16ก็มา น้ำก็ใสดีครับน้ำใสดี ได้ น้ำใสดีมาก น้ำใสดี ค่อนข้างเย็นนะ เห็นไหม ฝั่งทางนู้นหนองคายฝั่งทางนู้นสปป.ลาว เวียงจันทน์ ฝั่งเรานี่หนองคาย มันข้ามไม่ได้ครับโควิดระหว่างประเทศมันเป็นกฎหมายระหว่างประเทศมันข้ามกันไม่ได้ทำอะไรก็ลำบาก ประกอบกิจกรรมอะไรก็ลำบาก ก็ต้องปรับปรุงตัว ก็คงจะหมดนะครับภารกิจอีสานตอนบน ต่อไปก็อีสานตอนล่างก็จะเป็นพวกเขมร อะไรพวกนี้ ศรีสะเกษอุบลอย่างเงี้ย ถ้าเป็นหนองคาย บึงกาฬนครพนมก็คงจบ โอ้มาติดโควิดนี้เกือบจะ3 เดือนแล้วกับพรรษา กฐินแล้วก็พรรษาเกือบจะ3 เดือน ฝั่งทางนู้นนะครับสปป.ลาว ฝั่งเรา อีสานก็ ดูบรรยากาศ ว่ามัน น่าเที่ยวน่าจาริกนะต้องดู แต่ภาพก็นานแล้ว ข้ามไปแล้วผมสบายใจไง ไปฝั่งนู้นสบายใจ
เจริญในศีลเจริญในธรรมนะโยมนะ ตอนนี้อาตมาอยู่ที่ นาตาล 2-3 วันที่แล้วก็ผมก็อยู่ที่โขงเจียมใช่ไหมแล้วก็มานาตาลจะไปเขมราช จะไปต่อด้วย ที่ดอนตาลมุกดาหาร การจาริกของอาตมาใกล้จะสิ้นสุดแล้วก็อุบล ใกล้จะจบแล้วอีกหลายวันอยู่นะจะหลายวัน จะดูธรรมชาติ ระหว่างสองฝั่งโขงไทยลาว นี่เป็นเขตอำเภอนาตาล ธรรมชาติมันช่วยสอนเรา ธรรมชาติเป็นสิ่งที่มันของ ชีวิตคนเรา ความเจริญ กับ สิ่งที่อยู่บ้านนอกเป็นยังไงแต่ความสุข ที่ไม่ได้ ซื้อหาด้วยเงินตรามันจะมีความสุขกว่ากัน <coughs> แต่ความสุขที่ทุกคนซื้อมาด้วยเงินทองมันไม่มีความสุขหรอกครับ มันไม่เต็มอิ่มหรอก อาตมาจะให้ดูสองฝั่งโขง ตรงนี้นะ ให้ดูธรรมชาติจริงๆชอบเดินเล่นครับ คนเราถ้าไม่เดินก็ไม่เห็น อยู่กับที่ก็ดูอยู่กับที่อะไรก็ได้เห็นอยู่กับที่นะพระพุทธเจ้าถึงบอกเลยว่าท่านบอกจาริกไปเถอะเที่ยวไปเถอะ จาริกคือการท่องเที่ยวนั่นแหละสิ่งที่เราไม่เคยเห็นเราจะได้เห็น <coughs> บางคนเอาจากตำรับตำรามันไม่เป็นความจริงนะครับ เราต้องเอาตัวเองเราเข้าแลก คือห้องทดลองต่างๆเราต้องเอาตัวเราเอง ไปทดลองดูก่อน ว่ามันเป็นจริงไหมที่พระเจ้าสอนมาที่พระเจ้าบัญญัติมาแต่ละข้อแต่ละพระสูตรพระวินัย เราต้องเอาตัวเราเองไป ทดลองดู ทดลองอาตมาก็เข้าใจอ๋ออย่างนี้นี่เอง หลายสิ่งหลายอย่าง ครับดูครับ อันนี้ฝั่งสปป.ลาว อันนี้คือ <coughs> ด่านธรรมชาติอันนี้เรือหาปลา ไม่ใช่ด่านถาวร ไปไหมล่ะ ใครจะไปสปป.ลาวกับผม ดีครับสนุกครับ สนุกคนเดียวครับ ไปเรื่อยๆครับสปป.ลาว นี่เรือ ถ้าเราจะนั่งเรือก็นั่งตรงนี้ นั่งเล่นสนุกธวัชชัยขอนแก่น พระอาจารย์ธวัชชัยขอนแก่นใช่ไหมกำลังดูอยู่ จะไปไหมล่ะพระอาจารย์ธวัชชัย เรือมารอแล้วนะ เขาไม่ให้เราข้ามเรานั่งเรือข้ามกันดีกว่า สนุกฮะสนุก นี่ เขาไม่ให้ผมข้ามผมก็นั่งเรือข้ามดีกว่ามั้ง อาจารย์ธวัชชัย <coughs> นี่เป็นเขตของอำเภอนาตาลอยู่ บ้านอะไร ตำบลพระลานนะตำบลก็ไม่รู้
ไปไหมใครจะไปสปป.ลาวกับผม นั่งเรือข้าม ฝั่งตรงนู้นมันเป็นเขตของ สวรรค์เขตต่อกับไอ้สารวัน นะครับมันเป็นเขตติดต่อกันฝั่งตรงนู้นสารวัน ก็เป็นสวรรค์เขตมาติดต่อสารวันตรงไปก็เป็น ตรงไปจำปาสัก หมายถ้าปล่อยข่อยขามบางทีล่ะ ไอ้ขี่เครื่องบินเล่นฝันว่าเล่นรถ ผมมีเงินหรอกครับ ไม่มีปัจจัยหรอกครับ แต่ มันจะมาเอง ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมาเอง